กฎแรงดึงดูดกับความรัก วิธีใช้ความคิดดึงดูดคู่แท้ของคุณ คืนนี้หรือวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ขอให้คุณตั้งใจใช้เวลานี้ เพื่อหัวใจของคุณเองนะคะ บทนี้เราจะพูดถึงกฎแรงดึงดูดกับความรัก ไม่ใช่ในแบบความฝันลมๆแล้งๆ แต่เป็นการตั้งค่าพลังความรักในใจคุณ ให้คุณดึงดูดคู่แท้ที่มีความสั่นสะเทือนตรงกับคุณจริงๆ เพราะความรักที่ใช่ ไม่ได้มาจากการตามหา แต่เกิดขึ้นจากความถี่ของหัวใจ และความคิดภายในลึกที่สุดของคุณ วันนี้ คุณกำลังจะเรียนรู้วิธีดึงดูดความรักอย่างมีสติ ด้วยพลังงานที่แท้จริงของคุณเอง ความรักเริ่มจากภายใน ไม่ใช่การตามหาภายนอก ย้อนกลับไปทุกครั้งที่คุณอยากมีคู่รักที่ดี คุณนึกถึงอะไรคะ บางคนอยากได้คนที่ดูแลดี บางคนอยากได้คู่ชีวิตที่มั่นคง บางคนอยากได้คนที่รักจริง ไม่หลอก ไม่ทิ้ง และบางคนแค่อยากมีใครสักคนที่เข้าใจ แต่ความจริงคือ จักรวาลไม่ได้ให้คนที่เราต้องการ แต่ให้คนที่มีความถี่ตรงกับเรา ถ้าข้างในคุณยังเต็มไปด้วยความกลัวการถูกทิ้ง จักรวาลอาจส่งคนที่กลัวการผูกมัดมาให้ เพื่อสะท้อนแผลในใจของคุณ แต่ถ้าข้างในคุณสงบ มั่นคง และรู้คุณค่าของตัวเอง จักรวาลจะส่งคนที่มองเห็น และเคารพหัวใจของคุณ ตั้งค่าความถี่ของหัวใจ คุณเชื่อว่าคู่แท้มีอยู่จริงไหม คำถามนี้สำคัญมาก เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความเชื่อ ถ้าลึกๆคุณเชื่อว่า ความรักดีๆไม่มีจริง ทุกความสัมพันธ์จบด้วยน้ำตา ฉันไม่เคยถูกรักแบบถูกเลือก ความเชื่อนั้นจะเป็นพลังงานที่คุณฉายออกไป และคุณจะดึงดูดประสบการณ์แบบเดิมกลับมา แต่หากวันนี้ คุณเริ่มเชื่อใหม่ว่า ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันมีค่าพอสำหรับคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ความรักที่ปลอดภัยมีอยู่จริง มีใครสักคนกำลังเดินทางเข้ามาหาฉันอยู่เหมือนกัน พลังงานในใจคุณก็จะเปลี่ยน ความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็จะเปลี่ยนตาม เพราะคุณดึงดูดในสิ่งที่เชื่อว่าตัวเองคู่ควร อดีตไม่ใช่ตัวกำหนด เปลี่ยนความเจ็บเป็นพลังดึงดูดใหม่ คนจำนวนมากไม่ได้หาความรักใหม่ไม่ได้ เพราะไม่มีใครดีๆเข้ามา แต่เพราะหัวใจยังปิดล็อกจากอดีต ความทรงจำการถูกทอดทิ้ง การถูกหลอก การถูกทำให้รู้สึกด้อยค่า การไม่ถูกเลือก หรือการไม่เคยถูกมองเห็น ทั้งหมดนั้นยังฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก และมันกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันกลัวเจ็บอีก อย่าเข้ามาใกล้ฉันเลย แม้คุณอยากมีรัก แต่แรงสั่นสะเทือนลึกๆกลับผลักทุกคนออกไป ตอนนี้ ขอให้คุณวางมือที่หน้าอก หายใจเข้าลึกๆ และพูดเบาๆว่า ฉันยอมรับอดีต ฉันขอคืนพลังของฉันกลับมา ฉันไม่ให้ความเจ็บเก่า มากำหนดอนาคตอีกต่อไป หัวใจที่เคยปิดกำลังค่อยๆเปิดออกทีละนิด นี่คือจุดเริ่มต้นของการดึงดูดความรักใหม่ที่สวยงามค่ะ สร้างภาพพลังงานคู่แท้ของคุณ ตอนนี้ เราจะฝึกสร้างพลังงานของคู่แท้ในหัวใจ ขอให้คุณหลับตาเบาๆ และจินตนาการว่า มีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตคุณอย่างช้าๆ ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องรู้ชื่อ แค่รู้สึกถึงพลังงานของเขา เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น มั่นคง เหมือนบ้าน และไม่มีเงื่อนไข ลองสัมผัสพลังงานนี้ รู้สึกว่าหัวใจคุณผ่อนคลายลงไหมคะ นี่คือพลังของคู่แท้ มันคือความรู้สึก ไม่ใช่รูปร่าง และเมื่อคุณอยู่กับความรู้สึกนี้บ่อยครั้ง คุณกำลังตั้งค่าความถี่ของหัวใจ ให้ตรงกับคนคนนั้น การแอฟเฟิร์มความรัก ให้จิตใต้สำนึกรู้ว่าคุณพร้อมแล้ว ต่อไปนี้ เราจะใช้คำยืนยันพลังงานรัก เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณ เปิดรับคู่แท้เข้ามา พูดตามในใจ หรือพูดออกมาเบาๆก็ได้ค่ะ ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันเปิดหัวใจต้อนรับคู่แท้ของฉัน ฉันพร้อมสำหรับความรักที่มั่นคงและจริงใจ ฉันเป็นพลังงานความรัก และฉันดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา มีใครสักคนกำลังตามหาฉันแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ฉันรักตัวเองมากพอที่จะมีรักที่ดี คำเหล่านี้จะค่อยๆซึมลงไปในจิตใต้สำนึก เหมือนรดน้ำต้นไม้ รอวันที่ความรักบานในชีวิตจริงของคุณ การดึงดูดด้วยการเป็นเวอร์ชั่นที่มีความรักแล้ว นี่คือขั้นสำคัญที่สุดของกฎแรงดึงดูดในความรักค่ะ คุณต้องกลายเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่มีความรักแล้ว ลองนึกภาพตัวเองในวันที่คุณมีคู่แท้แล้ว คุณยิ้มง่ายขึ้นไหมคะ คุณดูแลตัวเองดีขึ้นไหมคะ คุณใช้ชีวิตอย่างมั่นคงมากขึ้นไหมคะ คุณกล้าพูดความจริงกับตัวเองมากขึ้นไหมคะ ตอนนี้ให้คุณเป็นคนนั้นก่อนที่จะมีความรักจริงๆ เพราะจักรวาลตอบสนองสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าคุณอยากเจอคนที่มั่นคง คุณต้องกลายเป็นคนที่มั่นคง ถ้าคุณอยากเจอคนที่รักตัวเอง คุณต้องรักตัวเองก่อน ถ้าคุณอยากเจอคนที่ซื่อสัตย์ คุณต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองก่อน นี่คือพลังความรักที่แท้จริงค่ะ ปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนคุณ หลังจากตั้งใจฝึกพลังงานรัก ถึงเวลาปล่อยวางค่ะ การดึงดูดคู่แท้ไม่ใช่การล่า ไม่ใช่การตามหา ไม่ใช่การบังคับใครมาอยู่กับคุณ แต่คือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่พร้อมจะถูกพบเจอ พูดเบาๆว่า ฉันปล่อยให้จักรวาลจัดการความรักของฉัน ฉันเชื่อมั่นในเส้นทางความรักของฉัน คนที่ใช่กำลังเดินเข้ามาหาฉันในเวลาที่ถูกต้องที่สุด การปล่อยวาง คือสัญญาณว่าคุณมั่นใจว่าเส้นทางรักของคุณจะสวยงาม จักรวาลทำงานดีที่สุด เมื่อหัวใจคุณสงบที่สุด พลังงานปิดท้าย ฉันกำลังดึงดูดความรักที่คู่ควรกับฉัน ถึงเวลาปิดโปรแกรมจิตคืนนี้ หัวใจคุณเปิดขึ้น โอบอ่อนโยนขึ้น และอยู่ในความถี่ของความรักมากขึ้นกว่าเดิม พูดประโยคสุดท้ายของวันนี้ ด้วยใจที่อ่อนโยนและมั่นคง ฉันคู่ควรกับรักแท้ ฉันกำลังดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมสำหรับความรักที่จริงใจ มั่นคง และปลอดภัย ขอบคุณจักรวาลที่กำลังนำพาคนคนนั้นมาหาฉัน ลมหายใจคุณเบาขึ้น หัวใจคุณสงบขึ้น และคุณพร้อมสำหรับความรักที่เหมาะสมกับคุณที่สุดแล้วค่ะ คืนนี้ ขอให้คุณนอนหลับอย่างอิ่มใจ และพรุ่งนี้ ขอให้ความรักค่อยๆเข้ามาทีละน้อย แบบที่คุณไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะตอนนี้ พลังงานของคุณ พร้อมจะดึงดูดคู่แท้ของคุณแล้วค่ะ